สวัสดีครับ ผมช่างกรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นครปฐมนะครับ กำแพงแสนนะครับอำเภอกำแพงแสนนครปฐมครับ ติดตั้งชุดปั๊มน้ำนะครับอ่าสองแผง ปั๊มสองนิ้วนะครับ ชุดนี้จะพิเศษกว่าชุดอื่นคือลูกค้า เพิ่มลูกลอยนะครับ โดยการต่อลูกลอย นะครับ ตัวปั๊ม แต่เราเดินไปดูลูกลอยกันครับ ต่อซ้ายนี่ ทากาวหรือยัง ต่อท่อไป ทากาวยัง ก็ นู่นนะครับน้ำอยู่ตรงนู้น จะมีลูกลอย มีลูกค้าซื้อเองนะครับลูกลอย หาอะไรมาลองนะพี่ กันดินมันพัง
ครับ
สังกะสีก็ได้ ก็ไหลแรงตามแดด ใส่ลูกลอยสวยงาม
แต่พอมันมาถึงลูกลอยมันก็จะก็น่าจะพอดีน้ำ
ตัดเองพี่ ใช่ครับ พอมันมาถึงลูกลอยตัวบนสุดน้ำมันก็จะหยุดเอง
ครับ
เมตรหนึ่งเท่าที่พี่บอกน่าจะได้อยู่นะผมว่า
เดี๋ยวเราดูว่ามันขึ้นไปประมาณไหน
ครับ รอดูแล้วเราเขาปรับเอาก็ได้
ครับ
ปรับเอา